สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่อง The Funny นะครับ The Funny Reaction กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้ก็จะ reaction ต่อเนื่องหน่อยนะครับเมื่อวานก็เพิ่งจะลงไปนะครับเมื่อวานนี้ก็มี เป็น trailer ของ My Little Pony Gen 5 นะครับ Generation 5 เป็นภาคใหม่อ่ะคือ เมื่อประมาณกันยาปีที่แล้วใน Netflix จะถ้าใครแฟน Pony จะเห็นอยู่แล้วว่ามันจะมีMy Little Pony Gen 5 นะก็คือเป็น New Generation อ่ะเป็น ภาคใหม่ของ Pony เปลี่ยนจากตัวละครเดิมจะเปลี่ยนหมดเลยแต่ว่า น่าจะแบบ เหตุการณ์น่าจะเกิดหลังจาก ไอ้ My Little Pony ฉบับเก่าที่เราดูกันนะพวก Twilight อ่ะ My Little Pony Friendship is Magic อ่ะ ก็ น่าจะห่างเป็น100 ปีอะไรเงี้ยคือแบบว่าคนละสมัยกันอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับอันนี้ผมก็เล่าคร่าวนะเผื่อใครไม่รู้นะครับตอนนี้ก็มีภาคใหม่ลงมาอีกแล้วนะครับเป็นตอนประมาณ40กว่านาทีก็คือเป็นตอนพิเศษเอาง่ายจริงๆตอนนี้ทุกวันพฤหัสก็จะมีเป็น Tell You Tall ฉายอยู่นะจะเป็นแบบ เป็นภาพแบบ ภาพวาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเป็นแบบลงฉายลง YouTube นะในช่องของ My Little Pony ภาษาไทยนะครับก็ลงอยู่ทุกพฤหัสใน YouTube ประมาณตอนละ5 นาทีเองเป็นแบบว่าเล็กๆคล้าย Pony Life อะไรเงี้ย คราวนี้ก็คือเป็น ตอนใหญ่เลยนะเป็นลงใน Netflix นะครับก็ชื่อตอนว่า Make Your Mark นะครับ trailer ก็ประมาณ2 นาทีนะเกือบ2 นาทีนะครับแต่ว่าใน YouTube ไม่เห็นมีนะผมต้องดูใน Facebook นะในเพจของ My Little Pony นะครับ Official โอเคก็เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ไปดูเลยดีกว่านะครับโอเคครับเป็นตัวอย่างใน Facebook นะ Facebook Page ของ My Little Pony Official โอเคก็พอแล้วก็ไปดูกันเลย
Hey every pony, I'm Sunny Star Scout and I live here in Maritime Bay with my friends.
Hey, hey, hey.
A lot has changed around here in the past few months. We have friendship and magic and athletics again.
แม่
You
โอ้ซันนี่โอ้
The magic is new to all of us.
เอ้า ฮะคืออะไร
Pony is just still learning how to use it.
เกิดอะไรขึ้น
I wish magic had never come back. And I'm not the only pony around here who thinks so.
What?
How could she not love magic? We are going to use Maritime Bay Day as our chance to show off all the amazing things magic can do! I love it! What? Come on, we have a festival to plan and it needs your magic too. Showtime! Every pony everywhere, you can feel it in the air. Find your spark and just glow and shine.
ซันนี่
Make a mark that you can share. Close to heart, you know we care. Oh, ponies, come on, let's all unite.
โอ้โห
The magic! It's gone!
I do not like this. No!
อะไรอีกอะ
That's it! Come on, unicorns! Come on, Pegasi! Help the Earth Pony!
เกิดอะไรขึ้น
The Bay Day is here! Don't you love it here at Main Melody?
Did I just understand you?
Dragons haven't been seen for generations.
มังกร
Adore.
เอ้ามีมังกร Make your mark มีมังกรมาด้วย
Worth it!
Easy Netflix ก็ลงฉาย 26 พฤษภานะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ trailer My Little Pony Make Your Mark นะครับ ก็โอ้อันนี้ผมงงนิดนึงนะผมเป็นเพราะว่ามันยังไม่มีตัวอย่างซับไทยแหละน่าจะไม่มีนะ ถ้ามีก็ บอกมาได้นะครับ แต่ผมหาไม่เจอนะมีแต่เพราะมันมีทาง Facebook อะเป็นทาง Facebook ของเพจของMy Little Pony Official นะครับ ก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกับว่าเวทมนต์น่าจะมีอะไรปั่นป่วนอีกนั่นแหละนะครับ ก็ซันนี่ก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวในภาคนี้ก็คงบอกอะว่าไอ้ปีกเขาซันนี่เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าจากภาคที่แล้วจริงๆเอาจริง ไอ้ตอนจบของใน หนังอะในหนังอันแรกอะอันนี้ถ้าคนดูก็จะรู้แล้วว่า คือซันนี่กลายเป็นอลิคอนนะอลิคอนก็คือจะมีทั้งเขามีทั้งปีกอะ คือปีกคือม้าที่มีปีกคือเปกาซัสใช่ไหมส่วนไม่มีเขายูนิคอร์นแต่ถ้าเป็นอลิคอนคือเป็นเจ้าหญิงนะครับ ใน Tell You Tall อะซันนี่ เขาก็ปีกหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้บอกนะเพราะว่า Tell You Tall เหมือนก็เป็นตอน แบบว่า ดูสนุกอะเป็นแบบว่าตอนที่แบบเด็กๆดูอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าเน้นอะไรมากมาย ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าปีก ของซันนี่เนี่ยไปไหน ก็ในภาคนี้ก็น่าจะบอกให้ชัดน่าจะมีอะไรชัดเจนขึ้นอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มา react เฉยๆนะครับโอเคชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจ Facebook Funny ด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ